โอเคนะครับผมนะครับก็ ว้าว ห่างหายไปนานมากกับเกมนี้ Mirror คิดไม่ออกจริงๆว่าจะเล่นเกมอะไร แล้วก็เมื่อวานที่ผมหายไปนะครับ ก็ คิดไม่ออกว่าจะโหลดเกมอะไรมาเล่น นั่นแหละครับ ก็เลย มันก็เหมือนกัน หาเกมไม่ได้ก็ คิดไม่ออก บอกเข้า Mirror <laughs> ครับ เดี๋ยวนะ ขอปรับหน้าจออีกนิดนึง โอเค ก็ผมเพิ่งรู้นะครับว่าช่วงเวลาที่ผมหายไปมันอัปเดตภาษาไทยเข้ามาแล้ว โอ้พระเจ้า ล่าสุดที่ผมเล่นเกมนี้ไปก็ สองปีที่แล้ว ถือว่านานนะ เอ๊ะ ล่าสุดกูเล่นถึงตรงไหนวะ เอ๊ะ เซฟไหนวะเนี่ย ชิบหายละ เดี๋ยว เออ อ่ะ เซฟนี้ถูกต้อง ไม่ได้เล่นนานจนลืมไปแล้ว สร้างความเสียหายแล้วเหนือศักยภาพ อุ้ย เออ แล้วก็ไฟฟ้า พลังเวทมัน อืม อืม นี่แล้วกัน มา ก็นะครับ มีภาษาไทยแล้ว ผมไปอยู่ไหนมา <laughs> ผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาสองปีแล้วนะ อ่า พวกมังกรนั้นเป็นภัยพิบัติที่พร้อมจะ ทำอันตรายได้ทุกเมื่อทุกเวลา ทำให้อาณาจักรมีประวัติการต่อสู้กับมังกร อาณาจักรต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อปราบมังกร นั่นทำให้เป็นภัยต่อการคงอยู่และสืบพันธุ์ของมังกร ด้วยเหตุนี้เอง ตระกูลอัศวินมังกรได้ทำการตกลงกับมังกร ข้อตกลงของตระกูลอัศวินมังกรจะช่วยให้มังกรได้รับการยอมรับจากอาณาจักร มังกรบางตัวเลยกลายมาเป็นม้าของอัศวินมังกร ฉันคือเบล ทายาทของตระกูล ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวของอัศวินมังกรในตำนาน ว่ากันว่าเราฆ่ามังกรที่เรียกว่ามังกร ฮะ <laughs> ฆ่ามังกรที่อะไร ฆ่าปีศาจไอ้ เหมือนละ เหมือนละ ลิ้นไม่พันนะ แต่อ่านผิด ว้าว จริงๆแล้วเราไม่ได้ฆ่ามังกร เราใช้วิธีสันติ ตอนที่มังกรยังเป็นเด็ก เราต้องรับพวกเขาเข้ามาในบ้านเรา เราผนึกมังกรไว้ในร่างมนุษย์ด้วยคาถาโบราณ และพวกเขาจะเรียนรู้การเติบโตเป็นคนรับใช้ของอัศวิน ด้วยวิธีนี้มังกรจะเพิ่มพลังเวทได้จากโลกนี้ ฮะ มังกรจะเพิ่มพลังเวทได้จากโลกนี้ ไม่แปลได้มั่วดีวะ และสร้างมิตรภาพที่ดีกับอัศวิน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงเลย ถ้าอัศวินมังกรจะจะอีกแล้ว และมังกรที่ยังเด็กไม่ผ่านการทดสอบในเวลาอัศวินมังกรจะสูญเสียไปพลังใช่ไหมหรือเออแล้วไม่รู้ และมังกรจะกลายเป็นมนุษย์ตลอดไป ว้าว ในเรื่องดีนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้
ベル様、そろそろ起きる時間ですよ。
เกมที่มีเสียงนี่มันดีจริงๆนะ <laughs> เจ้านายได้เวลาตื่นแล้ว อืม
ベル様、早く起きてください。
เจ้านายตื่นได้แล้ว
今日は予定がいっぱいですよ。ソネットを教わって、
บางทีเสียงมันก็ดังเกินไป
それから
ใช่
一緒に剣術の稽古をするって約束したじゃないですか。もう、早く起きてくださいよ。
เสียงมันจะจ่ายอย่างเงี้ยเลย เจ้านายวันนี้คิวงานของเราแน่นมาก คุณสัญญาว่าจะสอนกวีและฝึกฟันดาบให้ตื่นตื่นอ่ะฮะ อืม
ペル様、起きてくださいってば。
เจ้านาย ตื่นได้แล้ว อืม
もう、
นี่ลุกเถอะ
い、ペル様、
เจ้านาย
早く起きてください。
ตื่นได้แล้ว
旦那様がお呼びですよ。
ท่านขุนนางอยากจะเจอแล้ว แล้วโหใครมามาออนตอนนี้เนี่ยไป อะอะไรนะตาแกอยากจะเจอฉัน ต้องรีบไปแล้ว
やっぱり旦那様には弱いですね。
ฮ่าฮ่าไม่มีอะไรที่คุณปลุกได้นอกจากท่านขุนนาง เดี๋ยว เขียนผิดด้วยเนี่ย มันต้องเขียนว่าทำทำอะไรอยู่ล่ะ รีบไปบอกตาแกว่าฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
冗談ですよ。
แค่ล้อเล่น แม่งกวนประสาทจริงๆ แกล้งข้าเนี่ยนะ อย่ามาทำแบบนี้ <laughs> ผมอยากตอบข้อหนึ่งมากเลยอะตอบข้อหนึ่งได้ปะต้องตอบข้อหนึ่งแหละ
あら、
อืม
どうしたんですか？
ต้องการอะไรเหรอ ต้องการอะไร เธอป่วนฉัน เธอต้องโดนลงโทษ
ベル様、離してくださいよ。
นี่ปล่อยฉันไปนะ
ベル様、乱暴はやめてください。
เจ้านายหยุดทำรุนแรงได้แล้ว รุนแรง จะทำให้ดูว่าแบบไหนที่เรียกว่ารุนแรง คุณได้เพิ่มพลังโจมตีสิบหน่วยเฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ชิตตอบถูกเฉยเลย ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันอัปเดตภาษาไทยเข้ามาแล้ว ต้องลดนี่เราเพิ่มเสียงนี่ โอเค เอา ฉันกดผิดเดี๋ยวนะขอ skip ก่อน skip เลย skip เลย skip เลย ฉันกดผิดอ่ะ ฉันกดกลับ
冗談ですよ。
โอเค แต่ว่าเกมเก่าๆบางเกมที่ผมเคยเล่นน่าจะมีภาษาไทยอัปเดตเข้ามาแล้วมั้งนี่ เออหวานนี่มันเกม Mirror ดีหว่า <laughs> ลืม กดชิวเลย มันมีจำกัดครั้งในการกดไง ชิบหายแล้ว ติดเกม อิเซไคมากเกินไปละ
アイシクル。
น้ำแข็ง อ่าฮะสี่ร้อย damage พระเจ้า คือผมไม่ได้เล่นมาสองปีแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู เข้ามาจะจะตรงนี้แหละ อ่า เอามึงบอกเลยตอนนี้นะล่าสุดวันนี้เฉยเลย โอ้ ก็จะเปิดให้ดูว่าผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาสองปีจริงๆ พระเจ้าแล้ว ก็คิดๆอยู่ว่าเกมจะเล่นอะไรดีก็ มาคิดได้ว่า เออ Mirror ยังเล่นไม่จบตัวละครเลยนี่หว่า ผมก็เลยกลับมาเล่น ก็ผมจะเล่นให้เร็วที่สุดแล้วกัน ให้ได้สักสองตัวสองสามตัวละครอ่ะ
氷の精霊よ、すべてを凍らせて。
มันต้องใช้ขวดเลือดมายิงอ่ะ อืม ติด combo ไม่หว่า ไม่ติดอีก ผมพอจำ skill ได้อยู่ที่ผมเคยใช้ก็คือ skill ขวดเลือดเนี่ย มันจะเป็นการยิงขึ้นพลังออกไปทำให้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้มันกระจายออก เอ้า ใช้
アイシクル。
อืม อยากได้ อันนี้สักอันน่ะ เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว เอานี้ลงมา แล้วก็นี้ลง ก็เอาหินนี่ลงไป เรียบร้อย ฟึบ เพิ่มค่า damage สิบ turn
乱暴すぎです。
เพิ่มหนึ่งร้อยแต้มของความโกรธ อู้อู้อู้แรง
テル様、痛いよ。
แรง ซัดไปหกร้อยเลยเหรอ พระเจ้า แรงเกิน โอเค
うー、
รู้
テル様の意地悪。
เจ้านายโหดร้าย ไม่ชอบเหรอ
からかわないでください。
ไม่ชอบ
うーん、テル様の意地悪。
แปลผิดนะเนี่ย ตามคำพูดเมื่อกี้มันลามกไม่ใช่เหรอ เออเออฉันขอโทษ
うーん、テル様の意地悪。
เออแปลถูกแล้ววะ
今日は。
ออกไป มัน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 เยอะนะ ต้องชนะสี่รอบเลยนะ เรารู้ว่าใครไม่หรือว่าลิ้นลิ้นพันเป็นอะไรเนี่ย <coughs> เราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้แต่งทั้งหมดนี่ที่เรารู้เกี่ยวกับผู้เขียนคือเธอเป็นแม่ชี อะไรวะเนี่ย ดูเบลเมสอีสเอออะไรสักอย่าง อ้าว
この感動は言葉にできません。
เมื่อกี้เป็นคำคาถาเหรอเอาชิบหายแล้วกดแล้วฉันรู้สึกปวดประทับใจมากอะฮะงั้นเหรอทำไมฉันไม่รู้สึกแบบนั้นเลย
ベル様はニブチンさんなんですよ。
เพราะคุณเป็นคนไร้ความรู้สึก ฉันไม่ใช่พ่อมด การไร้ความรู้สึกเป็นเรื่องปกติ
わからないのは魔法の感覚だけじゃないと思いますけど。
ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของเวทมนต์เท่านั้นหืม
それより、これはソネットですよね。どうしてじゅうよん行ないんでしょうか。
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่บทกวี ทำไมกรถึงมีสิบสี่บรรทัด แต่ว่ากวีไม่จำเป็นต้องมีสิบสี่บรรทัดใช่ไหม
でも、ソネットの美しさは詩に込められた思いだけでなく、その形式にもあると旦那様がおっしゃってました。
แหมพูดนานมากเลยนะ แต่ท่านขุนนางบอกว่าความสวยงามของกวีไม่ใช่แค่ไอเดียแต่อยู่ในรูปแบบด้วย แต่มันไม่ใช่คาถาเวท เธอไม่จำเป็นต้องอ่านมากเกินไป เดี๋ยวนะ ความสวยงามของกวีไม่ใช่แค่ไอเดีย แต่อยู่ในรูปแบบด้วย มันก็เหมือนคาถาเวท ถ้าหากวิธีการถูกต้องเวทมนต์นี้สามารถนำไปสู่พลังเหนือธรรมชาติได้
ベル様？
เจ้านาย โทษทีกำลังคิดอะไรเพลินๆ
ベル様、しっかりしてくださいよ。
เจ้านายตั้งใจหน่อย โอเค อยากรู้ว่าตาแก่ได้สอนเธอเกี่ยวกับกวีไหม
一つだけ教えてもらいました。で、でも、読みたくない。
ท่านขุนนางสอนแค่กรแต่ฉันไม่กล้าที่จะอ่านหรือคิดมันหรอก
考えるのも無理です。
เออผมเริ่มสงสัยแล้วไอ้ตามตอนที่ตัวละครแรกบอกใช่ไหมว่าเราจะสิงมังเราจะให้มังกรมาอยู่ในร่างเรา และถ้าเกิดไม่มีความเข้ากันมังกรจะทำให้กลายเป็นการคือลิ้นลิ้นพันมังกรจะทำให้ถูกควบคุมร่างกายร่างกายมนุษย์จนทำให้เป็นมนุษย์แล้วทำไมมันเป็นร่างมนุษย์เลยล่ะงงไหมเอ๊ะแปลกๆว่ะอ่ะทำไมเหรอ
あの詩のことを考えるだけで、
ฉันเริ่มขี้เกียจอ่านแล้วนะ
なんだか熱くなって、体から何かが出ていくような気がするんです。
ฉันรู้สึกร้อนรุ่มถ้าคิดถึงมันแล้วเหมือนบางอย่างจะจะหลั่งออกมาจากร่างกายหืมอย่าทำให้มันเร้าอารมณ์นักสิหรือบางทีกรพวกนี้ทำให้เธอควบคุมพลังเวทไม่ได้กรอันไหนล่ะ
いいんですか、
ฉันต้องอ่านมันเหรอนายท่านใช่แล้วอ่านเลย
ベル様。<laughs> 信じてます。
よ、ベル様。
โอเค ฉันจะเชื่อท่าน ลุยเลย
じゃあ、始めますよ。
งั้นเริ่มแล้วนะ
君を夏の日と比べてみよう。
ฉันควรเปรียบเทียบเจ้ากับวันในฤดูร้อน
君の方が美しく、ずっと暖かだ。
คุณช่างน่ารักเสียจริง
夏の荒々しい風は、ごがつの愛おしいつぼみを揺さぶるし。
สายลมที่รุนแรงของเดือนพฤษภาคม จนมีจนที่ที่รักต้องหลับตา
夏の日々は、
และ
あまりにも短すぎる。
และในวันวันที่เราเดทช่างแสนสั้นในฤดูร้อน
ベル様、もう、もう読めません。すごく熱くて、
อ่ะนายท่าน
出ちゃう。
ฉันอ่านแล้ว ฉันอ่านต่อไม่ไหวแล้ว รู้สึกร้อนรุ่มแล้ว บางอย่างจะออกมาแล้ว เดี๋ยว ใจเย็นนะ <laughs> เวลาตัวละตัวเอกจะบอกเลย เฮ้ย หยุดก่อน <laughs> ดูท่าก่อนพวกนี้จะทำให้เธอควบคุมพลังเวทไม่ได้จริงๆ ใช่เหรอวะ ฉันว่ามันไม่ใช่นะ เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ระหว่างเรียนหนังสือตาแก่ได้ได้พังแน่ๆ ไปที่ห้องนอนฉันแทน หากเกิดอะไรขึ้น ฉันจะบอกว่ากำลังเรียนเวทมนต์อยู่
え
หืม
なんでいきなり寝室。
ทำไมต้องไปนอนให้ท่านล่ะ ไม่ต้องถาม อย่ามาล้อเล่นหน้า เกิดเธอควบคุมพลังเวทไม่ได้ หนังสือคงพังหมดแน่
ベル様、もしかして変なこと考えてないですよね。
นายท่านไม่ได้คิดอะไรแปลกๆใช่ไหม คิดแปลกๆบ้าเหรอ เร็วๆเข้า ได้เลย ไปกัน
夏の日々はあまりにも短すぎ。
และวันวันที่เราเดทช่างแสนสั้นเหี้ยอะไรเนี่ย พลังโจมตีลดลงสิบหน่วยเหี้ยอะไรครับเนี่ย ฉันเลือกอันสิ่งที่ถูกต้องเลยนะ ทำไมฉันยังผิดได้ ไม่เจ้า ลดพลัง damage ฉันอีก ไปตีฉันสิ
乱暴すぎです。
ไปนะครับ สิบเอ็ด combo สิบสอง combo อ้าว
乱暴すぎです。
ไม่ต่อ combo ให้ฉันวะ เออ พอกลับมาเล่น Mirror แล้วรู้สึกคิดถึงเก่าๆเยอะเลยฮะ
アイシクル。
สนุกสนุกสนุกใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยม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 เอานี้ลงมาได้ห้าพอดี ไม่ได้นี่หว่า อันนี้หลุดมาด้วย เออเกม พระเจ้า มันยังไม่ได้ใช้ skill ไอบอลอ่ะ ไม่อยากจะรีบใช้อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน มึงอย่าลงสิ อืม ไปเรียบร้อย
氷の精霊よ、
อันนี้ได้ เอ้ยนี่ไงได้แล้ว
すべてを凍らせて。
ฟากแกมาทำให้ฉันหัวร้อน เอาเดี๋ยวไป นี่มา โอเค
アイシクル。
อย่านะเว้ย เออ ฟึบ เรียบร้อย คราวนี้ได้เวลาทำ damage อ่า อันนี้ลงมาได้ไหม เอ้ย ได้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  นี่ไง เพราะว่าโดนทำให้ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยเล่นลำบากนิดหน่อย นี่พาเกือบตาย
エル様、
เออ ตายเลยเว้ย
痛いよ。
เยี่ยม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  ได้ตัวเดียวมั้งเนี่ย ขนาดอ่านเฉยๆเนี่ยมันก็ล่อเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ย หรือสิบนาทีแล้ววะ ฉันกลัวจะเจอเรื่องซวย เพราะดูจากการตอบสนอง แต่ว่าควบคุมพลังเวทไม่ได้ มันแค่จิบจิบนะฮะ เธอโชคดี ฉันดับไฟทันเวลา เธอทำอันตรายฉันไม่ได้แล้ว ดู
ごめんなさい、
ในท่าน ฉันขอโทษ
エル様。
ไม่เป็นไร มันโอเค แต่ห้ามบอกใครล่ะ เข้าใจไหม
かしこまりました。
เข้าใจแล้ว จะว่าไปเธอก็เรียนกรมาอย่างเยอะ อ่า แต่ทำไมถึงรู้สึกไม่ดีกับกรบทนี้ล่ะ
私に聞かれましても。
ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ มันดูไม่มีเหตุผลเลย หรือเพราะกรนี้สอนโดยตาแก่
ああ、わかりました。エル様はニブチンさんだけど、旦那様は感覚が鋭いからですよ。
ต้องสักหมัดไหมล่ะจังหวะเนี้ย ดูดิ อ่าฮ่า เข้าใจแล้ว เพราะท่านอ่อนแอ แต่ตาแก่แข็งแกร่ง อย่ามาเทียบกันนะ บางทีคงจะดีกว่า ถ้าไปถามท่านขุนนางเอง โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบแปดนาที ว้าว จบ น่าจะจบพอดีแหละ แล้วก็ให้ดูฉากเฮดนิดหน่อย แล้วก็ปิด นี่ตาแก ถามอะไรหน่อย เลินควบคุมพลังเวทไม่ได้ใช่ไหม อะไรนะ เธอรู้ได้ยังไง เธอรู้เฮียอะไรเนี่ย เมื่อกี้มึงพูดตาแกเลย เฮียอะไรเนี่ย แปลผิดแล้วนะ ฉันจะดูแลตระกูลได้ยังไง ถ้าฉันไม่รู้เรื่องรอบๆตัว มันก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบควบคุมไม่ได้ แต่มีหลุดมานิดหน่อย มันไม่ใช่ มันไม่ได้ร้ายแรงนี่ลูกไฟออกมาหรอก คุณก็รู้หลินเป็นมังกรไม่ใช่มนุษย์ ใช่ไหม รู้สิ เป็นธรรมเนียมของตระกูล แล้วรู้ไหม เธอเป็นมังกรประเภทไหน อืม ประเภทประเภทมังกรประเภท มังกรก็ แต่มังกร อะไรวะเนี่ย มั่ง <laughs> ทำไมลูกชายฉันถึงได้โง่แบบนี้ งั้นบอกมาเลยอ่าลิงเป็นมังกรน้ำแข็ง เออ กูรู้แล้ว อันนี้กูรู้แล้ว แล้วไง มังกรน้ำแข็งนั้นปล่อยไฟ ได้เหมือนมังกรอื่น และมังกรไม่ใช่ ฮะมันไม่ใช่ ไฟทั่วไป มันคือมังผมเริ่มเลือนลิ้นพันไปแล้ว มันคือไฟพร้อมน้ำแข็ง มันจะไม่สามารถดึงออกมาได้ อืม มันดึงไม่ออก ก่อนหน้านี้ฉันใช้ แก้วน้ำ ดึงมันออก อย่ามาพูดเล่นกับผนึกโบราณ หากไม่มีผนึกป่านนี้ปราสาทคงเป็นขี้เถ้าไปแล้ว โอเค มันอันตราย ดีนะที่เรามีผนึก ถามอีกอย่าง ทำไมกรถึงไปกระตุ้น พลังเวทของเธอ คงเป็นแค่เรื่องบังเอิญเหมือนการที่ฉันมีกุญแจอยู่มากมาย แต่มีอันเดียวที่เปิดล็อกได้ อืมอันใช้ได้นะใช้ได้ อันนี้บทนี้ใช้ได้ ทำไมคุณดูชิวๆจัง ถ้าตาพลังของเธอปรากฏ จะหมายถึงผนึกจะถูกคายออก เพื่อการปลอดภัยต้องฆ่าเธอซะ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เธอไม่อยากทำ ทำไมต้องอยากล่ะ ไม่ใช่แค่เธอคอยดูแลผม แต่ว่าแต่ว่าเธอเป็นคนสำคัญของผม ว้าวหืม ทำไมล่ะ ถ้าหากรู้สึกแบบนั้นกับเธองั้นก็ใช้วิธี ใช้อีกวิธีอะฮะ อะไรล่ะ ตามธรรมเนียมของตระกูล นี่ต้องทำเป็น ทำคือพิชิตเธอ เธอจะกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกังวลถึงอันตรายในการฝึก แต่ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ เธอก็ต้องออกจากตระกูลไป ถ้าทำสำเร็จแสดงว่า ควบคุมมังกรได้ ผนึกของเธอจะหายไป และเธอก็ทั้งสองก็จะได้สร้างเรื่องราวของตัวเอง สามสิบ ปีต่อมา ถึงสามารถกลับมาได้ อืม คือ ถ้าเราทำพันธสัญญากับมังกร แปลว่าเราต้องออกจากตระกูล ถึง สามสิบ ปีเลยเหรอ อืม หากทำไม่สำเร็จ ฉันจะเพิ่มพลังในการผนึกของเธอ และพลังของเธอจะถูกสะกดไว้ หมด เธอจะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาไปตลอดชีวิต และจะไม่กลับเป็นมังกรอีก ส่วนเจ้าเองจะต้องออกจากตระกูลไป ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเราอีกต่อไป อืม มันก็ลำบากเนาะ ตระกูลมังกรเนี่ย
ベル様、
นายท่าน
どうしたんですか？
ทุกอย่างโอเคไหม เออ ไม่ ไม่เลย
何かあったんですか？
เกิดอะไรขึ้น บอกฉันสิ ถ้าฉันช่วยได้มันจะ
私じゃお役に立てないかもしれないけど、
ได้รู้สึก ดีที่ปกอยากอยากยกยก
でも
ยกปัญหาออกจากอกใช่ไหม
話すだけでも。
ฉันบอกหลิงถึงทางเลือกไม่ได้ที่มี
そんなこと。
が。
เข้าใจแล้ว ใช่
どうすればいいんでしょう。
ฉันไม่รู้จะเลือกทางไหนดี เราหนีกัน มาแก้ปัญหาตามธรรมเนียมตระกูล เป็นผมนะ ผมอยากตอบเราหนีกันมากเลยอะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาในตระกูลอยู่ดีอะอ่าอืมอ่ะผมชอบสาวแว่นผมตอบข้อหนึ่งแล้วกัน <laughs> คิดง่ายๆหนีไปกันหนีไปด้วยกัน ไม่ต้องสนใจตระกูล แค่นี้ไป
でも、
แต่ว่า
どこへ行けば。
จะไปไหนล่ะ ที่ไหนก็ได้ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ที่ที่ตาแก่ไม่สามารถหาเราพบ
旦那様は、はっきりおっしゃったんですよね。
แต่ว่านายท่านบอกว่า
私の封印が、
แต่เอ้ยนายท่านเฉยเลย
もうすぐ解けそうだって。
แต่ว่าท่านขุนนางบอกว่าผนึกของฉันกำลังจะแตก ข้าไม่สน เอ้ยช่างมันดิ ใครจะไปสนเรื่องผนึก
でも、私の力で世界を破壊してしまうかもしれないんですよね。
แต่ไฟน้ำแข็งจะทำลายโลกนี้ใช่ไหม อะไรนะ
この世界は、とても美しいです。
โลกนี้ช่างสวยงาม
私は、
ฉันไม่อยากทำลายมัน อะไรวะเนี่ย
ベル様は、竜騎士となられるお方です。
เออว่ะตัวละครหลักไม่เหมือนกูดีว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
そのことを忘れないでください。
ในท่าน ท่านเป็นผู้ชายที่จะกลายเป็นอัศวินมังกร ท่านไม่สามารถหนีจากความรับผิดชอบได้ หลิงเพิ่มพลังโจมตีสิบหน่วย หลิงเพิ่มพลังโจมตีเหรอ ไม่ใช่เราอย่างนั้นเหรอ โอ้เชียร์แล้วไง เอาก็เอาวะ บวกก็บวกวะ มา
アイシクル。乱暴すぎです。
รักสาวแว่นเป็นเหตุสังเกตได้บอกเลย
氷の精霊よ、すべてを凍らせて。
อุ้ย ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ อันนี้แล้วกัน โอ้ขวดเลือดไม่มีเลยอ่ะ ถ้ามีขวดเลือดมันสามารถใช้ skill ละลายน้ำแข็งได้อ่ะ ลำบากละ ไม่น่ายากหรอก อ๋อ
ベル様大好き。
เฮ้ย skill ชื่อแม่งน่ารักดีว่ะ นายท่านรักที่สุดเลยว่ะ ว้าว เล่นยากนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยากนะเนี่ย
アイシクル。
อืม ใช้ skill ค้อนทุบตรงนี้แล้วกัน เอาทุบสิเฮ้ย ปึ้ง แล้วก็ เฮ้ย ตานี้ ตานี้คิดหนักจริงๆว่ะ
アイシクル。
เล่นยากว่ะ อืม เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งลูก ทางที่ดีเราควรมี เอ่อ ไอเนี่ย ให้เร็วที่สุด
氷の精霊よ、すべてを凍らせて。
น้ำแข็งอีกแล้ว พระเจ้า ช่วยฉันด้วย เฮ้ย อ๋อ พระเจ้าไม่นะ ผมว่าต้องใช้ skill แล้วว่ะ อ่า แล้วก็นี่ แล้วก็ skill นี้ อ่า โอเค ลงนี่
ベル様大好き。
เพลสมาไดสกิ ลงนี่ โอเคชนะละ
ベル様、痛いよ。
ยี่สิบนาทีเป็นว่าเล่น ว่าอะไรไง ตัวเดียวเนี่ยมันกินเวลาจังวะ skip แล้วกัน เราจะไปดู ฉากให้สักหน่อย อันนี้มันจะไม่มี free mode นะครับ เพราะว่าเราอุ้ยเฮียอะไรนะ
ベル様、このた、
ว้าว
えー、っと、
จูบอย่างนุ่มนวล
これからどうしたら、ああ、ベル様、
มันไม่ดี
そんなところ、
นี่มันช่างดีจริงๆเลย เออบนรักคนซักสาวแว่น น่ารัก น่ารัก ออกไปดีกว่า อันตราย อันตราย <coughs> โอเคนะครับ ก็ถือว่า กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วรู้สึกว่ามันดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหน้า หน้าเกมก่อน มันดีจริงๆ นะ ก็ อีกสองวัน เกมซับเวิร์ก ซับ ซับเวิร์ก เออ น่าจะถูกแล้ว ก็จะขายแล้ว ไม่รู้ว่าจะอัดได้ไหม <laughs> เอาละ เจอกันใหม่ คลิปหน้า โชคดี บาย
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中でジャイバジャイバまだ冷めないで、愛してるよ my love my love ぼやけて見えないな暗い。